สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับฝนอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมปิ่นทองแทรกเตอร์สาขาพัทลุงนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้อ่าก็ เป็นฤกษ์งามยามดีอีกวันนึงนะคะ ซึ่งเราจะมีส่งรถลูกค้าที่ปลายพญาเป็นตัวแมสซี่ตัวใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆ เป็นตัวแมสซี่หนึ่งร้อยสองแรงนะคะอ่าซึ่งวันนี้นะคะฝนจะมาทำคลิปส่งรถลูกค้า แต่ก็คิดๆอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นคลิปส่งรถอย่างเดียวมันก็ดูธรรมดาเกินไปแล้วนะฝนก็เลยจะมาทำคลิป ในคอนเทนต์ที่ว่าส่งรถลูกค้า พร้อมทดลองการใช้งานนะคะเพื่อสาธิตให้ลูกค้าดูสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเล่ว่ารถเรานี่ดีจริงคุณภาพจริงๆสมคำล่ำลือนะคะ เดี๋ยวไปดูไปชมคลิปกันเลยนะคะ ไปกันเลย
Having a good time out there.
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป เจ็บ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 คนโสดอยู่ไหนยาวไป
Trouble he will find you no matter where you go, oh, oh. No matter if you're fast, no matter if you're slow, oh, oh.
อยากจะพาเธอเข้าห้องสอบ เพราะว่าเธอน่ะคือคำตอบของทุกอย่างนะครับ
In the morning, oh, oh.
เอาเอา
Fine for a while, but you start to lose control. He's there in the dark, he's there in my heart. He waits in the wings, he's gotta play a part.
Double it a friend.
Friends, yeah, trouble is a friend of mine.
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายดังได้กอดยามคิดฮอดได้แต่ลอยมองไรวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ถึงผูกคอตายใต้ต้นมะเขือคืน ก็บ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน สองอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น